คลิปนี้มีเนื้อหา สิบแปด บวกผู้ชมที่อายุต่ำกว่า แปด ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนหัวแดงที่นะคะ อ่ามานะคะเราก็จะเอาซองชาร์จนะคะ เพราะเราเป็นคนเลือกปืนนะโยม หวัดดีโยม เอาสักทีหนึ่งเอาสักดอกหนึ่งไหมโยม อือหือโยม เออ อื้อหือหนาแน่นเชียวนะ หนาแน่นเชียวนะ สมน้ำหน้าโยม เดินเพื่อนฉันจัดการเป็นไงล่ะฮี ทุกคนทายถูกไหมคะว่าเราเป็นตัวอะไร แคลอรี่แน่นอนเค อืม ซองชาร์จนี้น่าจะได้ผลนะ อืม เฮ้ย อืมอ้าวตาย หนึ่งนาทียังโกวินาทีเธอตื่นใจจริง วันหันเลดวันหันเลดนาทีวัน อ้าว วันหันเลด แม่ฝนตกเหรอ แม่ แม่ฝนตกเหรอ แม่ ฝนตกเหรอ แม่ อืม อือหือ เพื่อนสุดกากแต่ฮีโร่ฮิก ทำไมฮีโร่ฮิกมันกากจังวะ เฮ้ยถาม เอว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 แค่นี้กันนะคะบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดตรงนี้ ถ้ากดเสร็จแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้แล้วก็กดทั้งหมดนะคะบ๊ายบาย